สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A L O TEST นะครับ ก็มีเพื่อนนะครับ ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาอยากให้พูดถึงเกี่ยวกับการรับน้องนะครับนะ คือผมไม่อยากจะจะบอกว่ามันเป็นการรับน้องนะครับ แต่ผมอยากจะพูดนะครับ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับ นะครับ วิถีชีวิตของผู้คนในเรือนจำมากกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่า ข้างในเรือนจำเนี่ยนะครับ เขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วเราจะคาดหวังอะไรได้บ้างกับคนในเรือนจำนะครับ คือเวลาเราพูดถึงการรับน้องเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีเวลาเราไป เล่นโซเชียลนะครับนะเวลามีข่าวนะครับข่มขืนเด็กนะหรือว่าฆ่าปาดคอหรือว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะเราก็มักจะได้ยินข่าวแบบว่า นะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นคอมเมนต์ประมาณว่าเอ้ยเข้าไปข้างในเนี่ยข่มขืนนะครับ โดนรับน้องนะครับ นะโดนเอาตูดแน่นะครับ เตรียม ตัวล้างตูดรอได้เลยอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ นะหรือว่าใครฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างนี้เข้าไปนี่อ่วมตีนแน่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำนองนี้นะครับนะทีนี้นะครับนะ ผม ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นเขาพิมพ์ไปเนี่ยมันถูกหรือผิดนะครับ แต่ผมจะพูดให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนข้างในนะครับนะ นะเราก็มาฟังกันเลยนะครับนะเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆครับ เวลาเรานั่งดูข่าวอยู่ข้างนอกเนี่ย เรารู้หมดเลยนะครับนะจากการให้การของผู้ต้องหานะครับ จากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากพยานหลักฐานที่ข่าวต่างๆนำเสนอนะครับ เราก็จะมีส่วนร่วมกับความรู้สึกนะครับนะข่าวนำเสนอนะครับ นายกนะครับ ปีนห้องเข้าไปข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสาม ขวบเสร็จแล้วนะครับนะก็ทำการฆ่าปาดคอนะครับ หลังจากนั้นก็ขโมยเงินนะครับ ในกระปุกออมสิน แปดร้อย บาทออกมานะครับนะเราฟังแล้วเรารู้สึกหดหู่นะครับ เราฟังแล้วเรารู้สึกหดหู่ เราฟังแล้วเรามีส่วนร่วมนะครับนะ เราก็จะ เข้าใจ นะครับนะมีความโกรธแค้นนะครับ แล้วเราเข้าใจข่าวนะเพราะว่าเราเห็นภาพรวมของข่าว นะครับนะเฮ้ยอยากฆ่าจังว่าอยากถ้าเป็นผมนะ ผมจะฆ่าไอ้คนนี้ทิ้ง ถ้าเป็นผมนะ ผมจะกระทืบมันนะ อยากจะจับมันมานะครับนะฆ่าทิ้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้ประหารหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือความรู้สึกของคนข้างนอกครับ ทีนี้เราไปพูดถึงคนข้างในนะครับพอเราพอเราอ่านข่าวแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยเข้าไปข้างในมันต้องมีการจัดการแน่ๆนะครับ มันต้องมีการจัดการแน่ๆนะครับ คนเร็วๆแบบนี้เข้าไปข้างในมันต้องมีการจัดการแน่ๆเราเราคาดหวังแบบนั้นนะครับ เรามาพูดถึงคนข้างในครับ ถามว่านักโทษเนี่ยรู้ไหมครับว่าไอ้คนเนี้ยกระทำความผิดอะไรมารู้ครับผมบอกเลยว่ารู้นะครับมีใครนะครับโดนจับยา สองหมื่น เม็ดโดนจับยาสิบเม็ดนะครับ เป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับนะข่มขืนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่มาเป็นมือปืนมาเป็นอะไรมาก็แล้วแต่รู้ถามว่าทำไมเขาถึงรู้นะครับนะเพราะ วันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพาตัวผู้ต้องหา นะครับไปส่งศาล มันก็มีนะครับนะมันก็มีอะไรครับมันก็มีนักโทษที่อยู่ข้างในเนี่ยออกศาลมาเหมือนกันดังนั้นนะครับเวลาอยู่ใต้ถุนศาลเนี่ยนะครับขออภัยนะครับเวลาอยู่ใต้ถุนศาลนะครับนะ เขาก็จะอ่านนะครับคดีที่ผู้ต้องหานะครับแต่ละคนเนี่ย นะครับ มีนะครับนะ พอมีคนมาส่งศาลปุ๊บนะครับเจ้าหน้าที่พาไปส่งศาลปุ๊บนะครับนายกคดีฆ่าข่มขืนนะครับ คุณจะรับสารภาพไหมนะหรือว่าอ่านนะครับ ข้อหาให้ฟังนะครับ ดังนั้นเวลาคนที่ออกมาจากเรือนจำเนี่ยมาได้ยินได้ฟังปุ๊บนะครับเข้าไปข้างในปุ๊บ นะครับมันก็จะแพร่กระจายกันไวมากนะครับนะ มันก็จะแพร่กระจายกันไวมากในลักษณะของแบบใยแมงมุมเลยนะครับเฮ้ยไอคนนี้มันข่มขืนมาว่ะไอคนนี้ มันฆ่าข่มขืนเด็กมาไอคนนี้มันฆ่าพ่อฆ่าแม่มานะครับทีนี้ถามว่าคนข้างในเขารู้รายละเอียดไหมเขาไม่รู้รายละเอียดครับเขาก็รู้แค่นั้นแหละ นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าคนข้างในมันรู้แค่นั้นมันไม่มีข่าวประจำช่องให้ฟังนะครับนะมันไม่มีข่าวประจำช่องมันไม่มีข่าวช่องสามห้าเจ็ด ไอ ที วี นะครับไทยรัฐทีวีเนชั่น นะครับอมรินทร์อะไรแบบนี้มันไม่มีครับมันไม่มีนะครับส่วนมากเขาก็จะเปิดสารคดีเปิดละครให้ดูนะครับนะ รู้แค่ข้อหา แต่ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดเป็นยังไงไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ย เป็นแค่ผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับศาลก็ยังไม่ตัดสินนะครับนะศาลก็ยังไม่ตัดสินมันเดินเข้าไปพร้อมข้อกล่าวหาว่าเฮ้ยมึงข่มขืนผู้หญิงมาใช่ไหมมึงข่มขืนเด็กมาใช่ไหม นะครับผมบอกเลยนะครับนักโทษทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะคดีข่มขืนฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือฆ่าอะไรหรอกครับ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับนะ ร้อยละเก้าสิบถึงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะครับ ไม่มีใครยอมรับหรอกครับ นะไม่มีใครยอมรับนะยังมองว่าตัวเองบริสุทธิ์อยู่เพราะว่าการที่จะพูดกับเพื่อนนักโทษเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับคดีเลย นะครับอย่าว่าแต่คดีแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย ทิศมึงโดนจับคดีอะไรมาอ๋อโดนจับยาบ้าสามเม็ดพี่มันยัด ของกลางให้ผมนะ ทิศมึงโดนจับอะไรมาผมโดนจับลักทรัพย์พี่ผมไม่ได้ขโมยเลยนะแถวบ้านมันแกล้งผมนะครับนะทุกคนนะครับก็อยากเป็นคนดีในสายตาคนอื่นเหมือนกันครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า การที่จะอยู่ข้างในเนี่ยนะครับนะถึงว่ามันเป็นแหล่งรวมคนผิดนะครับแต่นักโทษความคิดก็เหมือนกับคนข้างนอกเลยครับผิดก็ผิดให้น้อยที่สุด นะครับนี่คือหลักการง่ายๆครับในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ จนกว่าศาลจะตัดสินนะครับ เมื่อศาลตัดสินเสร็จแล้วนะครับเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาเป็นปีเป็นครึ่งปีนะครับนะความเกลียดชังหรือว่าความที่จะไปลงโทษนะครับคนเหล่านั้นมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าอะไรครับคนเหล่านั้นมันกลายเป็นเพื่อนไปแล้ว มันกลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วมันกินข้าวหม้อเดียวกันไปแล้วนะครับนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ทำกันไม่ลงนะครับนี่คือคำตอบที่ว่าทำไมนักโทษข้างในเรือนจำถึงไม่มีการรับน้องนะครับนะ เพราะว่าคนเหล่านั้นมันกลายเป็นเพื่อนไปแล้วนะครับ เฮ้ยทิศมึงโดนอะไรมาอ๋อผมโดนคดีเสพพี่ผมไม่ได้เสพหรอกนะมันตั้งด่านผมไม่มีตังยัดจ่ายให้มันมันก็จับผมมาแหมขนาดคดีเสพยังปฏิเสธเลยครับอันนี้คือวิถีชีวิตของคนในคุกจริงๆนะครับนะ นะน้อยคนนะครับน้อยคนที่จะยืดอกพก ถุงเอ้ยไม่ใช่นะครับขออภัยน้อยคนนะครับที่จะยืดอกนะครับ ยืดอกตอบด้วยความมั่นใจว่าเอ้ยผมฆ่าคนมาพี่ผมอะไรมาอย่างเงี้ยไม่มีครับส่วนมากมันก็จะหมกเม็ดกันนะครับนะหมกเม็ดกันเฮ้ยทำอะไรมาอ๋อผมโดนจับยามาห้าเม็ดพี่ที่ไหนได้ยาสองล้านเม็ด เฮ้ยทำอะไรมาอ๋อผมโดนคดีเสพพี่เสพขับเสพขับเสพ ที่ไหนได้ครับขนยามา สองสาม แสนเม็ดนะครับทุกคนเนี่ยมันก็คือมันไม่ได้มีใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กันหรอกนะ นะนอกจากว่าอยู่ในแก๊งในกลุ่มเดียวกันนะครับนะรู้กันอยู่แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ก็จะเข้าใจกันนะพอนานๆไปเฮ้ยผมโดนจับคดีข่มขืนมาก็จริงเฮ้ยทิศมึงโดนอะไรมาได้ข่าวว่ามึงข่มขืนเด็กเหรออ๋อไม่ใช่อะพี่ผมโดนใส่ร้ายอ่ะ แล้วถามว่าคำปฏิเสธแบบนี้คุณจะทำเขาลงไหมคุณก็ทำไม่ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินเรื่องข้างใน เรื่องจริงเป็นยังไงข้างในไม่รู้นี่คือหลักการนะครับดังนั้นเขาก็เลยไม่มีใครที่จะไปรับน้องไม่มีใครที่จะไปทำร้ายคนเหล่านี้พอเสร็จแล้วผ่านไป ห้าหก เดือนผ่านไปปีหนึ่งครึ่งปีศาลตัดสินว่าไอ้คนนี้มันข่มขืนจริงนะครับนะมันเป็นคนฆ่าเด็กจริงข่มขืนจริงแต่อย่าลืมครับไอ้คนนี้มันอยู่ในคุกไปครึ่งปีแล้ว มันรู้จักทุกคนแล้วมันนั่งมวนยาเส้นด้วยกันมันนั่งกินข้าวด้วยกันมันเคย ขอเราดูดบุหรี่ มันเคยแบ่งกาแฟให้เรากินมันเคยช่วยเรา ตากผ้าห่มมันเคยช่วยเรา นะครับยกของมันเคยเตะตะกร้อกับเราผมถามว่ามีใครที่จะไปทำร้ายไหมมันไม่มีครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือหัวอกเดียวกันนั่นก็คือผู้ที่มาอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันก็คือผู้ที่มีกรรมเป็นของตัวเองได้รับกรรมนะครับ นี่ก็คือว่านี่ก็คือคำตอบว่าทำไมเวลานะครับเราเห็นฆ่าคนตายข่มขืนนั่นนี่นู่นนะครับนะเวลาเข้าไปในเรือนจำทำไมไม่มีข่าวว่าเฮ้ยนักโทษข่มขืนถูก นะครับเพื่อนนักโทษลุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะนักโทษฆ่าพ่อฆ่าแม่เข้าไปในเรือนจำทำไมไม่มีข่าวว่านะครับถูก นะครับกลุ่มนักโทษลุมจนเสียชีวิตส่วนมากนะครับนักโทษที่เสียชีวิตในเรือนจำนะครับนะถูกลุมทำร้ายส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับนะไปบิดของคนอื่นนะครับหรือไม่ก็ นะครับไปเอาเมียคนอื่นนะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละนะครับนะโดน รับจบรับเจ็บโดนซามูนะครับนะเก็บโจทย์นะครับนะ ไปบิดยาไปบิดเงินคนอื่นไปเอาเมียคนอื่นไปเอาเมียชาวบ้านลักษณะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่เขาเก็บกันในเรือนจำแต่กรณีต่างๆแบบเฮ้ย ไอคนเนี้ยฆ่าพ่อฆ่าแม่มา ไม่มีใครยุ่งหรอกครับถามว่าทำไมไม่มีใครยุ่งเพราะไม่รู้ว่าพ่อแม่กดดันมันหรือเปล่าหรือมันมีเหตุผลอะไรที่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันไม่มีใครให้คำตอบได้เพราะว่าคนอยู่ข้างในมันไม่ได้รู้ข่าวเหมือนคนข้างนอกนี่คือหลักการนะครับนะโดยทั่วๆไปที่ว่าทำไมนะครับเวลาเราเห็นข่าวเฮ้ยไอคนเนี้ยข่มขืนเด็กเข้าไปในเรือนจำวันต่อมามันต้องแบบว่าเฮ้ยมีข่าวว่าไอคนที่ข่มขืนเด็กโดนฆ่าตายในเรือนจำทำไมมันไม่เคยมีข่าวแบบนี้เลยนะครับส่วนมากออกมาที่ว่ามีญาติมาเรียกร้องนะครับญาติโดนกระทืบนะครับหรือว่าญาติโดนทำร้ายเสียชีวิตภายในเรือนจำเนี่ยมีแต่ข่าวที่เกี่ยวกับยาเสพติดซะส่วนใหญ่เพราะอะไรครับเพราะว่าคดีพวกนี้นะครับ คดียาเสพติดเนี่ยส่วนมากมันมีโจทย์อยู่แล้วนะครับนะไปบิดยาเขาไปโกงเงินเขาไปเอาเมียชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีโจทย์รออยู่ข้างในแต่คดีพวกนี้นะครับข่มขืนหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้าคนที่เสียชีวิตนะหรือว่าคนที่ตายเนี่ย นะครับโดนข่มขืนหรืออะไรเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องอยู่ข้างในคุกนะครับนะคนข้างในคุกก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าไอ้คนเนี้ยมันผิดจริงหรือมันถูกนะครับไอ้คนเนี้ยมันทำจริงหรือไม่ทำจริงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าวันแรกที่มันเข้าไปเลยปุ๊บเราไปทำร้ายมันเราไปกระทืบมันเฮ้ยมึงข่มขืนเด็กเหรอกระทืบนั่นนี่นู่นเสร็จปุ๊บสามเดือนต่อมาถ้าศาลยกฟ้องใครจะรับผิดชอบตรงนั้น นะครับเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าผู้คุมเนี่ย เขามักจะบอกเสมอนะครับว่า ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยคุณยังคือผู้บริสุทธิ์นะครับหลักการของนักกฎหมายก็เหมือนกันนะครับตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยคุณคือผู้บริสุทธิ์เราไม่รู้หรอกว่าติดคุกอีก สี่ห้า เดือนนะครับศาลยกฟ้องไปนะครับยิ่งคุณติดคุกนานๆเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยไอคนนี้ได้ข่าวว่ามันยิงคนข้างบ้าน ผ่านมา ห้าหก เดือนปุ๊บ มันออกศาลปรากฏว่ากลับมาศาลสั่งปล่อยตัว ยกฟ้อง นะครับ น้ำหนักไม่มากพอมูลเหตุไม่มีประจักษ์พยานไม่มี นะครับเฮ้ยไอคนนี้ได้ข่าวว่าข่มขืนนะโดนข้อหาข่มขืนมานะครับ สามสี่ เดือนต่อมาปรากฏว่าเป็นคดีโอละพ่อนะครับนะศาลยกฟ้อง ถ้าวันนั้นเข้ามาปุ๊บคนในศาลลุมกระทืบไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับดังนั้นนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ว่า คนข้างนอกเนี่ยเรารู้เพราะว่าเรามีข่าวสารมีข้อมูลต่างๆแต่คนข้างในเนี่ยรู้แค่ว่าคนนี้ติดคดีอะไรมาแต่ไม่รู้ความจริงเลยว่า เหตุการณ์เป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงและที่สำคัญนะครับศาลยังไม่ตัดสินเราติดคุกนานๆเราจะ เข้าใจเองเลยว่าเฮ้ยถ้าศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้บางคนนะครับนะโดนจับคดีฆ่านะครับศาลชั้นต้นนะครับตัดสินประหารชีวิตศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิตโอ้โหไอคนนี้ผิดแน่ๆคดีฆ่านะฆ่ายกครัวพอไปศาลฎีกาปุ๊บ ยกฟ้องปล่อยตัวเฉย ลองคิดดูว่าต่อสู้สามศาลเนี่ยใช้เวลากี่ปีครับ สามสี่ ปี นะครับ สามสี่ ปีถ้าเกิดว่าวันแรกที่เข้าไปปุ๊บเฮ้ยไอคนนี้มันฆ่ายกครัวเว้ยมันมีความเหี้ยมโหดเว้ยเราลุมกระทืบมันเลยนะครับกระทืบตายไปตั้งแต่วันนั้นปุ๊บอีก สามสี่ ปีมาศาลยกฟ้อง ทำไงครับ ไปปรากฏว่าคนบริสุทธิ์ต้องตายฟรีดังนั้น เวลาเราติดคุกนานๆเราจะเข้าใจระบบแล้วเราก็จะมองโลกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ การรับน้องนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือมันถูกนะหรือ อยากให้รับน้องหรือไม่อยากให้รับน้องนะครับแต่ผมจะบอกว่านะครับมันเป็นวิถีชีวิตของคนในเรือนจำเขามองนะครับ ผู้คนมองคดีหรือว่ามองโลกอีกแบบหนึ่งนะครับกับคนข้างนอกนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม